ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ยี่สิบสองมกราคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดเจ็ดสี่ สามหกหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสี่สามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็จับคู่หลุดเด้อพี่น้อง เสียดายนะพี่น้องเนาะ เสียดายจังได๋มึงเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสองมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพร้อมนะพี่น้อง เสียดายจับคู่หลุดพี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นเอาสามสี่ห้ามาจับก็เลยหลุดไป หกหนึ่ง เลขออกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีหกสามหกสี่หกห้านะครับ แสดงว่าสามสี่ห้านี่ เลขสามสี่สี่สามมานำกันนี่เลขปูแม่นบ่ครับพี่น้องเบิ่งนะ หกเจ็ดแปดบ่ครับหกเจ็ดแปดสามสี่ห้า มานำกันสาม สี่ เอาเมื่อนี้โปรแกรมพามาตามต่ออีกนะครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เด่นที่ศูนย์นะพี่น้อง ส่วนจับคู่ด้วยพี่น้องเด้อ เก้า เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับ เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะครับ ครับปูเน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ เน้นที่ศูนย์ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะครับ แต่ว่าหลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลักเก่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ นะครับ แต่ว่ากะมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลักเก่าก็งามนะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อปูเองวันนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดๆจังหน่อยพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มก็เสเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนายี่สิบสี่มคหกแปด เก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง ครับก็มีเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ครับหลักเก่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อหลักเก่า นะครับหลักเก่าก็งามอยู่ดิ <laughs> เอาคอยปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม